สวัสดีครับกลับมาพบกับร้านหนึ่งหกแปด bike เช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะพามาชมรอบคันเจ้า Forza สามร้อยนะครับตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับเป็นสีดำเทานะครับ ของแต่งคร่าวๆก็จะมีกระชิวหน้านะครับ ก็ได้ท่อแต่งมานะครับ ลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ มานี้นะครับ คันนี้ครับเลขไมล์จะวิ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบเอ็ด กิโลนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้เป็นของกรุงศรีบิ๊กไบค์นะครับใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ราคาซื้อสดของคันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รหัสติดต่อรับเจ้าคันนี้นะครับรหัส สิบหก นะครับ ออกรถทางร้านเราไปนะครับรับประกันเครื่องยนต์ให้หนึ่งเดือนหรือ หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ร้านหนึ่งหกแปด bike ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ